หนึ่งเดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์นะคะ อาการเหล่านี้ที่คุณแม่จะเจอได้ค่ะ อาการอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือคุณแม่จะมีการท้องลดค่ะ เพราะว่าส่วนนำของทารกเริ่มเข้าสู่ช่องเชิงกราน คุณแม่จะรู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้น หายใจสะดวกขึ้น แล้วหน้าท้องจะลดลงได้อย่างชัดเจน นี่คือเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ ในคุณแม่ที่ท้องแก่หรือว่าหนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนคลอดนั่นเองค่ะ อาการที่สองนะคะ ก็คืออาการที่คุณแม่มีการท้องปั้นแข็ง นั่นคือมดลูกมีการซ้อมการหดรัดตัว หรือเรียกว่ามีการเจ็บครรภ์เตือนนั่นเองค่ะ ซึ่งการเจ็บครรภ์เตือนและการเจ็บครรภ์จริงเนี่ยคุณแม่ต้องแยกให้ออก ถ้าเจ็บครรภ์เตือนก็คือท้องปั้นแข็งไม่สม่ำเสมอ นั่งพักนอนพักแล้วดีขึ้นแล้วหายไป อันนี้เรียกว่าเจ็บครรภ์เตือน ส่วนอาการเจ็บครรภ์จริงนะคะ ก็คือมดลูกจะปั้นแข็งถี่ขึ้นแรงขึ้น นั่งพักนอนพักไม่ดีขึ้นไม่หายไปนะ บางคนมีมูกเลือดร่วมด้วย หรือบางคนน้ำคร่ำรั่ว น้ำคร่ำแตกร่วมด้วย อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็จะพบได้บ่อยมากๆเลย โดยเฉพาะในหนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนคลอดค่ะ อาการที่สามนะคะ ก็คืออาการปัสสาวะบ่อยค่ะ เพราะว่ามดลูกที่ขยายใหญ่เต็มที่ ส่วนนำเริ่มเข้าสู่ช่องเชิงกราน ไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะ ทำให้เรามีการปัสสาวะบ่อยนะคะ บางครั้งปวดปัสสาวะแรงๆ แต่พอไปปัสสาวะ เอ๊ะ ทำไมออกแค่นิดเดียว นั่นคือพื้นที่ในการเก็บปัสสาวะนะคะ กระเพาะปัสสาวะของเราเหลือลดน้อยลง เพราะว่ามดลูกไปกดเบียดนั่นเอง ทำให้เรารู้สึกปัสสาวะบ่อยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนนอนนะคะ อย่าดื่มน้ำเยอะเพราะโอกาสที่จะไม่ได้นอนหลับพักผ่อนนะลูกฉี่บ่อยนั่นเองค่ะ อาการที่สามนะคะ นั่นก็คืออาการปัสสาวะบ่อย อ่า อันนี้เจอได้บ่อยอยู่แล้วนะคะ และก็อาการที่สี่ค่ะ นั่นก็คืออาการนอนไม่ค่อยหลับ นี่เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะคะ อาจจะด้วยสุขภาพร่างกาย อ่ะ ไม่สุขสบายของท้อง ท้องโต ท้องขยายใหญ่ หายใจไม่สะดวก อ่า แล้วก็อ่าอาจจะมีความเครียดกังวลเกี่ยวกับการคลอด จะคลอดแบบไหน จะคลอดเองได้ไหม จะผ่าคลอดจะเป็นอันตรายไหม นี่คือความเครียดกังวลที่จะเกิดขึ้น แล้วห่วงว่า เอ๊ะ ลูกเราหน้าตาเป็นยังไง เกิดมาจะพิการอะไรไหม นี่คือความเครียดที่เกิดขึ้น ส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับ นอกจากความไม่สุขสบายในด้านร่างกายแล้ว ก็ยังผลในเรื่องของเอ่อความวิตกกังวลที่จะเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งส่งผลทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์ใกล้คลอดนอนไม่ค่อยหลับนั่นเองค่ะ อาการที่ห้านะคะ ก็คืออาการที่คุณแม่มีอาการบวมเริ่มบวมมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณปลายมือปลายเท้าหรือว่าเอ่อส่วนล่างส่วนที่ ลดตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ บริเวณปลายมือปลายเท้าบางคนเนี่ยกำมือไม่ค่อยจะได้เลย หลังเท้าเนี่ยบวมมากขึ้น นี่คือเป็นอาการที่จะพบได้บ่อยโดยเฉพาะในช่วงใกล้คลอด อาจจะเกิดจากการไหลเวียนของระบบหลอดเลือดนะคะ ของสารน้ำสารอาหารในร่างกายเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร จากมดลูกกดเบียดต่างๆนะ จากการที่ยืนนั่งทำงานหรือ เดินนานๆนี่ก็มีส่วนนะคะ การบวมเนี่ยคุณแม่ต้องสังเกตดีๆว่าถ้าเราบวมแล้วมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยด้วยไหม เช่นปวดศีรษะตาผ้ามัวหรือว่าความดันโลหิตสูงร่วมมาด้วยไหมนะคะ อันนี้เราต้องสังเกตให้ดี แต่ถ้าเป็นบวมในช่วงท้องแก่ใกล้คลอดจะไม่มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะ คุณแม่ก็สามารถดูแลตัวเองนะคะ หลังจากที่เลิกทำงาน หลังจากที่การนั่งนาน ยืนนานหรือว่าเดินนาน กลับไปก็ยกขาสูงๆนะคะ จะช่วยลดอาการบวมลงได้ เมื่อคลอดลูกแล้วอาการบวมเหล่านี้ก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนคลอดเนี่ย ส่วนใหญ่คุณแม่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเจออาการเหล่านี้นั่นเองค่ะ